ท่านการุณขอขอบคุณโปรดยกบุญหาย อย่านึกว่าผมเป็นชายสามโบสให้บวชนี้ใครบวชถึงพระไตรเพื่อความสุข
จ๋า มากับใคร มาคนเดียวพี่
บวชพระเธอดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บนพระ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายที่พอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ
ทำไมรูปในอิงเจ็ตหนุ่มจังวะ กล้องใช่ไหม
ผมบวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณที่มาลาทำการุณจะขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่านึกว่าผมเป็นชายสามบทให้บวชนี้ใครบวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุข บวชพระเธอดีเรามันไม่มีเรื่องบุญในบุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอง บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ สบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชไม่ต้องเป็น
เอาเดี๋ยวจ้ะ
นี่ท่านลังเลใช่ไหมครับที่ตบมือหรือไม่ตบมือเนี่ยอย่าว่าแต่ท่านเลยครับ ผมจะ เราอะหน้ากล้องใช่ไหม ไอ้เหี้ยทำไมไม่เหมือนในรูปเลยวะ ทำไมอ๋ออาจจะโดนแสง โอ้ ไอ้เหี้ยดูไปดูมาหน้ากูเหมือนกอลัมน์เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ต้องสำรวมไม่ตอบโต้ด้วยแต่มึงไม่ตอบโต้ผมก็ไปไม่ถูกแหละอ่ามีอะไรพูด
อ่า ต้องสงบเสงี่ยม
อ๋อสงบเงียบ
เราเป็นนาคนะ
ครับเมื่อกี้มึงยังบิดมอเตอร์ไซค์มาร้อยยี่สิบเลย
โอ้โหทางโคตรนิสัยดีเลย
อะไรอะทางนิสัยดีเป็นยังไง
อ้าวขับมาพัดเดี๋ยวโค้งเดี๋ยวโค้ง
ไม่ใช่อย่างนั้น้
โอ ย
หมายถึงว่ามันโค้งซ้ายโค้งขวาไม่ใช่โค้งคำน้ำ
โอ้ โอ้โหมายากมายากแต่ก็มาฮะตั้งใจตรงนี้มา
ใช่ที่งานเราด้วยเราต้องบวชด้วยไง
โดยตรง นะฮะก็
ไอ้ตัดแต่งชุดนาคยังไงให้แก่ได้ขนาดนี้วะเนี่ย
อ้าวทำไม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 จริงทำไม่ได้หรอก
มึงพูดหาอะไรเนี่ย
ทำไมทำไมจริงทำไม่ได้
อ๋อถ้าไม่อะไรจริงๆก็ทำไม่ได้
ตรงๆเลย
มีอีกสักเพลงไหมพ่อนาค
วันพรุ่งนี้น่าจะ ลานะครับบรรดา
มือลาตอนนี้เลยก็ได้
แฟนๆทั้งหลายเข้าเข้าเข้าอุโบสถ
อ่า
สั่งพิการเลย
เข้าบรรพชาตรงนี้
อ่า สั่งพิการ
เป็นหมอขวัญได้ไงว่าใช้คำไม่ถูก ไอ้นาคอย่าเต้นดิเราเป็นนัก
ผมจะบวชแล้วจะถูกรางวัลไม่ได้ไง
พระเต็มที่มึงไป
โอเมตตา แม่ของพระทานที่นาโทสาร ฉันก่อนจะบวชใจ พรุ่งนี้เพื่อนอนจะพิจารณาน้องระวังใจอายฟอง ผมหาไตรที่จะปฏิบัติแบบองค์ ประสบภัย ก็เพื่อชนชาย คุณค่าน้ำนมที่เป็นชาวไทยก็ต้องมาตั้งใจ พมา จะโบวชเป็นพระเพื่อเรียนรู้อบรม ขอเพื่อพรรษา แก้วตาคงสมนั่นคงไม่รู้ว่าที่โรง มารอรับการคงบวชหัวใจนะเออเออเออ เออ เออ ว่าที่มาเราแบบนี้เลี้ยวรักคนในบ้าน ที่ห่างไกลก็แต่หัวใจผูกพันใจ